สวัสดีค่ะคิวปิกเอเจนะคะคลิปนี้คิวปิกและผองเพื่อนก็คือไปเจอกันที่สยามอีกแล้ว คนเราเนี่ยมันจะกินบุฟเฟ่ต์ได้ถี่ขนาดไหนก็คือคลิปนี้เรากินไปแล้วสามร้านค่ะ คลิปนี้ไม่ได้มีแค่กินนะคะ คลิปนี้จริงๆก็คือมาเจอเพื่อน เพราะว่าเพื่อนกำลังจะไปเรียนต่อที่อินเดียนะคะ ก็ไปข้าวสารไปไหว้พระแล้วก็กินปิ้งย่างกับน้องแพรนะคะช้อปปิ้งแว่น Ray-Ban ร้านมือสองที่ Fortune Town พบกับความวุ่นวายของคิวปิกและเพื่อนหอนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันเป็นปีเพราะว่าเพื่อนไปบวชมาก็คือทั้งหมดเกิดขึ้นในสองวันสามคืน เอ้ยสองคืนสามวัน ทุกคนฉันจะไปกรุงเทพอีกแล้ว กรุงเทพก็แค่ปากซอยก็คือไม่เกินจริงสำหรับเรา เห็นนะปะ เวลานัดก็คือไม่มีจริง เพราะว่าเนี่ยนัดมาทุ่มหนึ่งใช่ปะนี่ขนาดมาจากเมืองกาญนะ กับคนที่อยู่ที่กรุงเทพอะเมืองกาญยังมาถึงก่อนเลยอะ นี่ก็ ทุ่มกว่าแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนจะมาถึงกี่โมง วันนี้ก็น่าจะเป็น vlog แบบกินข้าวกับเพื่อน <laughs> หนึ่งวัน แบบเป็นหนึ่งวันแบบครึ่งวันเย็นด้วยแกมันมากันแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้เพื่อนตั้งแต่มัธยมกับน้องดิว ดิวนี่เป็นเพื่อนที่ศิลปากรแล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนที่ไตรมิตร
ค่ะ
มึงแล้วดูแมสกูด้วยแมสเหลือง
ทำไมอ่ะ
เอาแมสของพระมาแมสหาย
อ๋อโอ๊ยแป๊บหนึ่งกินอะไรดีอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
หากินอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ข้าว
กินอะไรดีป้าเดี๋ยวเดินดูก่อนละกัน ยังไม่ได้ตกลงว่าจะกินอะไร ฮัลโหล
ฮัลโหล
งงมาก อาจจะเป็น vlog แบบงงๆ ไม่เลยจะพูดไหมครับ
ไม่มีครับ
หลังจากที่ไม่เจอเพื่อนประมาณปีกว่า
ก็ไม่มีอะไรจะพูดไม่คิดถึง
อ่าโอเค เริ่มเลย
เพราะว่าเพื่อนแวะมากรุงเทพไม่เคยแวะมาหาเลย
มาหาแล้วรอบนึง
น้อยใจ
เออ เลือกร้านได้แล้ว ร้านนี้ไม่เคยกินใช่ไหม
ฮะร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อย
ร้านนี้ไม่เคยกิน เออ
แสงมาก
อะไรนะ
หัวตอนว่าแสงมาก
เอาแป้งหน่อยไหม เอ้าไปไหนแล้ววะยังไม่ได้สั่งเลยเอ้ามึงมึงเมื่อกี้ที่สั่งไว้เด้งไปแล้ววะสั่งยากจังไม่กินละ
เมนูแล้วมัน
สวัสดีค่ะคิวบิกเอเจนะคะคลิปนี้นะคะ เราก็จะเป็น vlog กินข้าวกับเพื่อน ก็คือวันนี้เรามากรุงเทพใช่ป่ะเราก็เลยมานัดกินข้าวกับเพื่อน พอดีเพื่อนอ่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก แล้วก็ตอนนี้ก็ว่างมาเจอกันแล้ว
น้ำตาไหลได้เจอเพื่อน
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นตรงสยามวันนะคะชื่ออะไรนะ
โอเอ็น
โคเอ็นไม่เคยกินเลยอ่ะ สั่งอาหารยากชิบหาย <laughs> วุ่นวายเวอร์
แต่แบบสั่งอาหารอย่างนี้ก็ดีแบบพนักงานไม่ต้องมายืนกดดัน
ใช่ แต่ว่ากินสวิชา มันเป็นคนไม่เรื่องมากอยู่แล้ว สีสวยปะสวย
ผมจะชีสอร่อย
ก็คือไก่เลย <laughs> มีชีสก็คือรสชาติดีแต่ว่าเค็มไปนิด อันนี้น่ากินอยู่นะ อร่อยปะ
อร่อย
แต่มึงยังไม่แดกเลย
อร่อยอร่อยจริง
มึงว่าจริงปะ มาบุฟเฟ่แปดร้อยกว่าแดกที่อะไรแดกชิดบอลกูงงมาก ก่อนหน้านี้สั่งอะไรนะ
ยำหมูเด้ง
ยำหมูเด้งเฮีย
แล้วมันบอกว่าอะไรที่อะไรจะโง่สั่งยำหมูเด้งมาวะสักพักห้าที่ผ่านมาอีดอกใครสั่งยำหมูเด้งมาเอง
โอ้ แล้วแบบกูงงมาก เมนูยำหมูเด้งไม่น่าจะอยู่ในแบบราคาแปดร้อยกว่า ใครแม่งต่างๆกูงงมากอุ้ยอันนี้คือไข่อะไรอ่ะ
ต้องพูดออกมาด้วยแบบรสชาติ
อร่อยแค่รู้สึกว่าเนื้อเมื่อกี้มันก็นุ่มอยู่นะหอมเนื้อแล้วก็เหมือนได้กินแบบมายองเนสอะ
ชีสบอลที่ริวบอกว่าอร่อย
กูว่าแม่งหลอกให้คนอื่นแดก
มึงอย่าว่าเพื่อนสิ
ปกป้องก็คือที่จริงวันนี้ที่มาเพราะว่าว่างตรงกันก็เลยนั่งรถจากบางการมาหาเพื่อนแล้วก็จะมาอำลาเพื่อนคนนี้ค่ะจะไปไหนนะอินเดีย
ไปเรียนต่อ
เออหน้าอย่างนี้เรียนปอโทนะคะแล้วก็หน้าแบบนี้เพิ่งเป็นพระมา
ดูจากทรงผมกับ
ดูจากทรงผม
ความใสของหัว
มาเดี๋ยวกินเสร็จก็น่าจะไปหาที่เดินเล่นแล้วก็ไปฟังเพลงที่ไหนสักที่หนึ่งเจอกัน
ถ้าเพื่อนๆหาร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ต์นะคะที่สยามก็คือร้านนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะคะแต่ว่ามันก็จะอร่อยบางอย่างอันเนี้ยส่วนตัวก็คือชอบเนื้อที่เป็นซูชิมากแล้วก็ที่เป็นแซลมอนนะคะแล้วก็ทาโกยากิอร่อยมาก
ทาโกะเป็นไง
ร้อน
เออ เออเป็นไงบ้างอร่อยไหม
ร้อนมากเลยเพื่อนเออเนี่ยหลับไม่เลยนะหลับ
อันนี้คืออาการของคนที่อร่อยมากๆนะคะก็จะแบบอร่อยจนแสงออกปาก
น้ำตาไหลเลยมันร้อนร้อนมาก
อุ้ยน้ำตาน้ำตาขอเบาจริง
ร้อน
ขอบคุณค่ะ
ก็คือพวกเราคือสายกินมากอันนี้คือสั่งแบบน่าจะชุดที่สามแล้วนะคะแล้วก็จะมีของหวานมีไอศครีมด้วยนะคะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้ว
อุ้ยอยากลองกินอ่ะ
อยากลองกินใช่ไหม
รอรีวิวกัน
รีวิวก่อนใช่ไหมมึงจะไม่ผิดหวังถ้ากูรีวิว
เออกูหาอะไรแดกรอเลยกูว่าผิดหวังแน่ๆเลย ดูยุ่งยากมาก
ที่กินง่ายแต่มันคือ มึงดูหน้ามัน
ว่าไม่อร่อย กินเสร็จแล้วเมื่อกี้เช็คบิลมาแล้วเท่าไหร่วะสองพันสี่ร้อยหกสิบกว่าบาทมันตกคนละประมาณแปดร้อยกว่าบาทเน็ตแล้ว มาเราจะมาถามว่าเมนูอะไรอร่อยที่สุดที่นี่ที่กินไปชอบอะไร
ชอบซูชิโรที่มัน
มีกุ้งปะ
มีกุ้ง
อ๋อกุ้งชีสอะที่มันเป็นไฟยังไม่มาอันที่สอง
เฮ้ยอันนั้นอร่อยกูชอบอันนั้นนะ
มันมีอันหนึ่งที่เป็นกุ้งที่มึง ที่มึงตักไปกับที่มึงตักไปกับข้าวเลยมึงจำได้ไหม
มันมันคือมันกุ้งเออ
มันกุ้งใช่อันนั้นอร่อยใช่ปะ
อันนั้นอร่อยแต่ว่าสั่งไปอีกรอบก็คือไม่มาแล้ว
เออมึงชอบอะไร
กูเหรอ ชีสบอล
เอาดีๆ
เออกูชอบชีสบอล
แต่ว่ากูกินแล้วอ่ะเหมือนชีสบอลหน้าโรงเรียนอ่ะไม่ได้บูลลี่แต่ว่า
มันไม่ได้อร่อยแบบเวอร์ขนาดนั้น
หรือว่ากูไม่ชอบชีสบอลอยู่แล้ว
ออกมาจากร้านแล้วทำไมมันเงียบจังวะมึง
นะ
มึงมันกี่โมงแล้ว
<laughs> ออกมาจากร้านแล้วนะคะต่อไปก็จะไป
ไป
ไป
ข้าวสาร
ไป
เดี๋ยวไปเดินข้างหลังก่อนเพื่อนยังไม่เคยไปเดินข้างหลังเลย โอเคปะเดี๋ยวเราไปเดินตรงสยามร้อนกันดีกว่า
พาเพื่อนมาเดินข้างหลังสยามนะคะ ที่เขาทำใหม่ เพราะว่าเพื่อนยังไม่เคยมาเดินเลย ก็โชว์ความสวยเป็นหนึ่งแมทเทศกาลดนตรีข้างหลังเนี่ยไม่เคยมาเดินแบบจริงจังเลยเคยแต่เดินผ่านๆเดี๋ยวจะต้องหาเวลามาเดินแหละเอาจริงใครอยากถ่ายรูปสยามโซนใหม่แบบไม่มีคนอะเวลานี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่แค่ว่าไฟบางร้านเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เปิดแล้ว เพราะว่ามันเริ่มดึกแล้ว
ถอดไหมตอนนี้ไม่มีคนถอดได้ปะได้เลย
ได้
เมื่อกี้ไปเดินมาแล้วนะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปโซนสยามใหม่อ่ะ ก็คือแบบช่วงสี่ทุ่มอ่ะ คนน้อยมาก แนะนำ
กูไปยืนแล้วมันจะเหมือนแบบรัฐบาลหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ที่แบบพอมีคนแล้วก็แบบเป็นเจ้าหน้าที่ยืนยืนทำอะไร
โง่มาปะเราไปข้าวสารกันดีกว่า
อันนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเข้าสารนะคะ
เพื่อนบอกว่าไปนั่งฟังเพลง
อำลาอำลากูแล้วกัน
หรอ อย่าพูดอำลามันดูแปลกๆ
เออ <laughs>
อันนี้คือยืนทำอะไร
มึงไม่เจอแท็กซี่เลย
มึงเพิ่งมายืนไหม
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็เรายืนรอรถไปประมาณ
มีรถมารับแล้ว
จะชั่วโมงหนึ่งแล้ว เราก็เลยเรียกแกร็บ
แก๊ปแพงมาก
เช็ดเลนส์กล้อง
บูลลี่เหรอ
มันมันมัวมึง
ไม่ได้มัวขนาดนั้น จางๆแบบฟิลเตอร์ไง รออย่างมีความหวัง
ทุกครั้งที่มากรุงเทพก็คือกลับบ้านเก่าตลอดก็คือถนนข้าวสารโรดนี่เองค่ะ
ครั้งแรกมากับอีดิว
กับกูแล้วก็เอิร์ธ
พาไปกินหมูปลาร้า เออ
ร้านร้านตรงนั้นอ่ะจะอร่อย
ใช่กูเคยกินลงร้านตรงหัวมุมไอ้ตรงวงเวียน มึงร้านฮีโร่เขาไปเปิดเป็นเป็นบูธแล้วมึงข้างในอ่ะ
เราต้องข้ามมัน
โอเค เดี๋ยวเรียกร้านก่อน
จริงๆ ช่วงเวลาที่เรามามันก็คือแบบเกือบห้าทุ่มแล้วใช่ปะบางร้านเนี่ยที่ก็จะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าเต็มหมดแล้วเราก็เลยไปอยู่สองร้านนะคะ ก็คือร้านเมื่อกี้แล้วก็มากิน bucket ร้านนี้
Two thousand years later.
จากการจากการขอให้
เจอกันอีกสองปี
ขอให้อะไรวะจะประเทศอะไรนะ
อินเดีย
ขอให้อินเดียมีความสุขนะคะ
ไม่ได้ขอให้เพื่อนมึงมีความสุขเหรอ
จากการ ใช่ขอให้อินเดียมีความสุขขอให้อีดิวไปก็คือทุกแน่ไอ้เหี้ย bye bye นะคะเจอกันกันเถอะ
สองปีเจอกัน
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
ไปหากู
ถ้ามีโอกาส
แต่ไม่น่ามี
ต้องมีอยากไปอินเดีย
เออโอเคเจอกันนะมึงบ๊ายบาย
มาสบายนะ
โอ้ยออกมาจากร้านแล้วนะคะ แล้วก็ได้ของฝากกลับมาด้วย
อะไร
เหี้ย
ขำอ่ะตอนที่พี่เขาบอกอ่ะ
มึง มึงแล้วคือแบบว่า นั่งอยู่ในร้านแล้วกูก็อ้าวเขาเริ่มเก็บโต๊ะกันแล้วเที่ยงคืนใช่ป่ะกูก็กิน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 พี่เขาเดินมาจับไหล่บอกว่าใจเย็นน้องเอากลับได้
เออ
กูงงมาก ไอ้เหี้ย
เกือบหมด
กูแบบดูดดูดดูดพอเสียดายใช่ป่ะเพราะเพิ่งเปิดอีเหี้ย
มึงรู้แต่ว่าตอนที่กูเดินไปห้องน้ำมันก็ยังเหลือแบบเกินครึ่งแก้วเกือบเต็มอ่ะ
ใช่แล้วกูเติมเพิ่งเติมน้ำแข็งไปด้วยไอ้เหี้ย
เกลียดตอนดูด
เมามากแต่แบบอาจจะไม่ได้เมามากแต่หน้าชา
มันเป็นอาการเริ่มต้น
อ่ะเดี๋ยวไปเรียกรถกลับบ้านหอก่อน
ถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านฮอแหละ <laughs> โอเค คืนนี้ก็น่าจะนอนนี่นะ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ออกเร็วหน่อย เดี๋ยวไปทำบุญตอนเช้า แล้วก็น่าจะหาข้าวกินกับพระ เอ้ยไม่ใช่ หาข้าวกินกับเพื่อน เพื่อนก็คือเป็นเพิ่งเป็นพระมาแบบบวชมาเป็นปีเลย ก็เลยแบบอาจจะเรียกสลับไปสลับมา นี่เมื่อกี้ก็คือตอนกลับจากอ่าข้าวสารใช่ปะก็คือกินหมูปลาร้าร้านประจำเนี่ยเพิ่งรู้ว่าร้านเนี้ยคือร้านเดียวกับที่พี่โมจิโกะชอบมากินคือเนี่ยกินมาสักพักแล้วใช่ปะแล้วก็เขาเพิ่งลงรีวิวไปเว้ย <laughs> ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันมีหมูปลาร้าหลายร้านมากแล้วก็แบบมันก็มีร้านดังๆใช่ปะแต่ไม่คิดว่าพี่เขาจะกินร้านเดียวกับเรา หมูร้านนี้ก็คือแบบอาจจะแบบติดหวานไม่ได้ทอดแห้งมากไม่ได้กรอบจะเป็นแนวแนวนุ่มๆเดี๋ยวกินเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็นอนบ๊ายบายฝันดีค่ะ กูช็อกมากคนเราต้องตั้งต้องตั้งต้องตั้งเรียงขนาดนี้
กูเป็น กูเป็นประเภทที่แบบตื่นมากดนาฬิกาหยุดแล้วกูก็นอนต่อกูแบบชอบอีกห้านาทีอีกห้านาที
แต่นี้เกินไป
ฝนตกอ่ะ
เก็บฟุต โอ้ยล่าสุดตอนนี้มาอยู่วัดทุ่งครูเป็นสถานที่ที่ไม่อยู่ในในหัวว่าจะได้มาทำบุญใกล้ๆเมื่อกี้เข้าไปทำบุญมาแต่แบบคนเยอะมากก็เลยออกมานั่งกินข้าวเดี๋ยววันนี้น่าจะไปฟอร์จูนต่อ
จำไม่ได้เลยอะว่าเข้ามานั่งฟังเทศน์แบบเนี้ยนานขนาดไหนแล้ว จริงๆอะวัดเนี้ยที่เรามาเพราะว่ามีหลวงพี่ที่เรารู้จักนะคะ ก็คือหลวงพี่โดนัท อันเนี้ยเป็นพระที่สนิทกันก็เลยมา แล้วก็มาเป็นเพื่อนฮอด้วย
ออกจากวัดมาแล้วนะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปฟอร์จูนนัดน้องแพรไว้แล้วก็มีเพื่อนฮออีกคนแต่ว่าเพื่อนฮอน่าจะไม่ได้เจอน่าจะเจอน้องแพรคนเดียว
เป็นกรุงเทพที่ชุ่มฉ่ำจังเลย แต่เรียกกรุงเทพไม่ได้นะ คือเพื่อนตีมือตลอด เพื่อนบอกว่าสมุทรปราการจ้าไม่ใช่กรุงเทพ
ทำไมขึ้นสูงจังถึงฟอร์จูนแล้วน้องแพร
คิดว่าเราจะกินกันได้เยอะปะ
น่าจะจบแค่นี้
เชื่อเพราะว่ามื้อแรก
ก็คือเมื่อกี้เรามาจอดรถที่ฟอร์จูนใช่ปะแล้วก็เจอกับน้องแพรน้องแพรเจ้าเดิมแต่ว่าเพื่อนมึงไม่ได้มาแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มาแล้ว
อืมก็เลยจะอยู่แค่สามคนสรุปตอนแรกว่าจะกลับเมืองกาญวันนี้ก็
แล้ว
ไม่ได้กลับตอนแรกจะไปกินร้านไหนนะ
เคียววีมิ
ใช่แล้วก็จบอันนี้มากินเนเน่แทน
ดูคลิปนี้ก็คือเพื่อนๆอย่างงนะว่าคนเราจะกินบุฟเฟ่ต์สองวันติดกันได้หรอ ก็คือจะบอกว่าท้ายคลิปหนักกว่านี้อีกค่ะร้านเน่ๆนะคะ เรามากินรอบที่สี่แล้ว ก็ที่จริงอ่ะมันมีสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงตรงข้ามตึกช่องสามนะคะ อันนั้นก็สาขาแบบเดียวกันเลย แถมใหญ่กว่าด้วยมั้ง สาขานี้แอบอึดอัดอะ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ ตามมาตรฐาน น้องแพรก็คือมาแล้ว ร้านนี้เรามากินบ่อยรอบสามกับมึง รอบสองสาม ในรอบสาม หอนี่มาสี่รอบแล้ว เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็บวกน้ำ refill ห้าสิบบาท ถ้าที่เราที่ไปกินโคเรียทาวอร่อยมาก
กูได้ไปด้วยไหม
ไม่ได้ไปร้านนั้นไม่อร่อย ร้านที่กูไปกับมึงโคเรียทาวไม่อร่อย
แล้วร้านนั้นอร่อยป่ะพี่
อร่อยนี่ชอบนะแบบรู้สึกว่าไม่แออัด เออพูดถึงเรื่องโควิดพี่มอสอะติดโควิดใช่ป่ะเอาจริงบุญมากที่เขาแบบไม่กินบิงซูด้วยเพราะว่าพี่มอสเป็นโควิดใช่ป่ะตอนนั้นน่ะไม่รู้แล้วก็คือกินหมูกระทะเสร็จก็ไปกินบิงซูต่อแล้วเขาเป็นคนเดียวที่ไม่กินบิงซูด้วยซึ่งตอนนั้นไม่ได้คะยั้นคะยอให้กินเนาะแบบจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยถึงตอนนี้ก็คือบุญมาก
แล้วอันนี้ก็คืออิ่มกันแล้ว
อร่อยอร่อยไหม
อร่อยแต่แบบอิ่มมากเลี่ยนมาก
อิ่มมากเวอร์ กลับมาที่อันนี้ที่ไหนวะอันนี้มันตึกอะไรอ่ะ
ที่ไหน ฟอร์จูนลืมลืม
อ๋อกลับมาที่ฟอร์จูนทาวน์แล้วหลังจากที่ไปกินมาอย่างจุกๆ
ว้าว จุกอ้วกอ่ะอยากจะล้วงคออ้วกเลยอ่ะ
อิ่มมากเดี๋ยวอันนี้มาซื้อใหม่แล้วก็
อยากจะเป็นนักร้องไก่ทองคำ
มาซื้อสาย ก็เลยซื้ออันนี้เลยค่ะ
ใช่ ไม่ทองคำ
งงมาก อันนี้คืออะไร
นี่ไงที่วัดความดันตอนติดโควิดอ่ะ
โอเคเราจะข้ามเรื่องนี้ไป
อืม
หมดไปเท่าไหร่แล้วถึงหมื่นยัง
ถ้าอันนี้ก็ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท แค่นี้
ปิ้งย่างเมื่อกี้เท่าไหร่
ไม่รวมปิ้งย่าง
เมื่อกี้ไปไหนมาไปซื้อของร้านมือสองที่เป็นแบรนด์เนมแล้วคืออยากได้แว่นอ่า Ray-Ban มานานแล้วแล้วก็เลยได้ซื้อเดี๋ยวไป unbox ที่ร้านขนมแล้วกันเป็น vlog ที่แบบว่าย้ายที่ไม่หยุดล่าสุดมาเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วค่ะ
แล้วเป็น vlog ที่งงๆมากแวบไปแวบมา
<laughs>
แล้วตอนนี้นะคะเราจะมารีวิวแว่นตาที่ปิดการซื้อขายได้ในเวลา สิบ นาที ใส่แล้วมีภูมิฐาน
ใส่แล้วดู fierce
ดูรวย
แต่ตอนนี้ฝ้าขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
เจ้าของอินเตอร์คอนนะคะ
อุ้ย อินเตอร์คอนคืออะไรอ่ะ
<laughs> โรงแรมไง
เอาเหรอที่มึงทำงานเหรอ
<laughs> ใช่แล้วเปล่าคะเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้ฟุตนี้น่าจะใช้ไม่ได้มึงต้องมีโปรก่อนก็เมื่อกี้ตั้งสติก่อนเมื่อกี้ใช้เงินไปเยอะมากเยอะไหม
เยอะ
มันก็เยอะแหละเยอะ
อ่ะก็
เยอะเลย
เยอะ
คือเมื่อกี้กินที่ร้านเนเน่ใช่ป่ะแล้วก็กลับไปที่อ่าฟอร์จูนแล้วก็ไปเดินซื้อของกับเพื่อนนิดนึงเพื่อนอ่ะไปซื้ออุปกรณ์ใช่ไหมก็คือทำงานของเพื่อนแล้วเนี่ยเคยดูอ่าแม่มิวกี้ปยามาร้านมือสองตรงฟอร์จูนเว้ยแล้วแบบมันมีร้านเป็นของแบรนด์เนมแล้วเขาก็แบบรับประกันว่ามันคือของแท้เงี้ยแล้วราคาก็แบบจับต้องได้คือสมมติแว่นราคาหลักหมื่นเงี้ยก็ลดแบบหลักพันเว้ยนี่ก็ไปได้มาหนึ่งตอนแรกอะลังเลเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามีสองอันใช่ปะ ลังเลว่าจะเอาอันไหนคือสีน้ำเงินอะชอบแต่ว่าสีดำที่ซื้อมาคือมันรู้สึกว่ามันใส่สวยกว่า ก็เลยได้มาแล้ว <laughs> นี่สวยมากแบบว่าใส่แล้วดู fierce แต่ว่าอันนั้นอุปกรณ์ครบแต่ว่าอันนี้ใส่สวยกว่าก็เลยเอาอันนี้
อันนี้มันถูกกว่าด้วยอันนี้มันสี่ร้อยกว่าบาท
อะไรอ่ะ
แว่น
นี่บิงซูค่ะตอนนี้ก็มานั่งอยู่ร้านขนมร้านขนมแห่งหนึ่งในเซ็นทรัลพระรามเก้า
พระรามเก้า
นี่นะคะก็คือใครสายโมจิหรือชอบกินบิงซูก็คือร้านนี้ตอบโจทย์มาก เพราะว่าเขาจะเอาโมจิมาไว้ในบิงซูเว้ยแล้วมันคืออร่อยมาก แบบเข้มข้นมากตัวโมจิอร่อยมากจริงๆนะคะเขามีแบบโมจิขายแยกต่างหากด้วยร้านนี้อยู่ในเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะแต่ว่าชั้นไหนไม่แน่ใจลองดูนะชื่อคือร้านตามที่แก้วเลยค่ะ พอเรากินอันนี้เสร็จใช่ป่ะน้องแพรก็ไปทำธุระต่อก็เลยแยกกับน้องแพรตั้งแต่ที่ห้างเลยนะคะ
หมดไปหลายบาทเวอร์ประมาณหกเจ็ดพันนานๆที นานๆทีหรือนานๆที
นานๆที
นานๆทีเวอร์ น้องแพรไปแล้ว
เฮ้ยแต่น้องแพรน่ารักมาก
อ่ะชมผ่านนี้ไปแล้วหนึ่ง
แต่น่ารักจริงๆ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะแคปไปให้แพรดู
พอออกจากเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็มาเอารถที่ฟอร์จูนนะคะก็คือตึกอยู่ตรงข้ามกันเลยแล้วก็กลับบ้านทองอีกคืนนึง
ถึงแล้วนี่กลับมาก็คือนอนบ้านหอเหมือนเดิม
พอกลับมาถึงบ้านก็คือมีพัสดุมาส่งก็มีเด็กเห่อสายนาฬิกาใหม่ แล้วก็พอเราช่วงเย็นนิดนึงเราก็ออกมาหาอะไรกินนะคะพอเราเห็นนะมันเหมือนมีถนนคนเดินนิดนึงอยู่ตรงใต้สะพานเราก็เลยว่าจะแวะไปดูนะคะก็คือขนาดเจ้าของบ้านยังไม่รู้เลยว่ามีงานอะไรบ้างขนาดผ่านทุกวันนะ
แต่นี่คือที่ไหนเอ่ย
เราวาร์ปมาที่ ที่
งานแห่งหนึ่งใต้สะพานภูมิพล
เออไม่รู้ชื่องานด้วยใช่มึง
กินอะไรดีอ่ะ
คนเยอะมากเลย
กินอะไรดีอ่ะไปเดี๋ยวไปดูว่าเราจะกินอะไรกันดี
บ๊ายบาย
ตลาดก็คือไม่ได้ยาวมากนะคะแต่ว่าคนเยอะแล้วก็ของกินเยอะมากมีของใช้ด้วย เพื่อนก็คือเลือกเลยจ้าเป็นแมลงทอดนะกินจิ้งหรีดที่จริงอ่ะของกินมีเยอะมากเลยนะแต่เราไม่รู้จะกินอะไรเราก็เลย ไปย่างเนย
เมื่อกี้ไปเดินงานมาชวนชวนไอปิกซื้อซื้อของกินไปกินที่บ้านไม่ซื้อบอกกูไม่รู้จะกินอะไร แต่นี่ก็คิดในใจแล้วว่ามันต้องไปกินย่างเนยแน่ๆ
ประเด็นคือคนที่พูดมันก็อยากกินเหมือนกัน
ถึงแล้วอ่าล่าสุดก็คือมาย่างเนยแบบงงๆไม่งงปะพอคิดไว้แล้วจะมา
ตั้งใจมา
ย่างเนยนี่แทบไม่ต้องรีวิวแล้วป่ะเพราะคนกินเยอะมาก
วันนี้จะทำเมนูอะไรคะเชฟ
เนยย่าง
ก็คือมันก็เป็นร้านเนยย่างอยู่แล้ว
มันสวยมากมันแบบโอ้ my god เฮ้ยแต่แบบตั้งแต่บวชมาไม่ได้รู้สึกซูซ่าขนาดนี้นานมาก
เอาจริงอันนี้ตื่นเต้นกว่าหมูย่างเกาหลี
จริง
น้องแบบว่าหน้าอีทอยู่นะ
เฮ้ยพอเปิดมามันจะมีแต่ผักมันจะมีแต่หมูอ่ะ
อร่อยอ่ะ ไม่ได้กินมานานมาก ตอนแรกเชฟเขาก็แบบตั้งใจมากว่าเปิดมาจะต้องสวยมากสรุปเปิดมาฟองอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก็คือกินกันเละเทะมากปะเนี่ยที่เราบอกว่ากลางวันคือเบาตอนเย็นหนักเวอร์ใครมันจะกินบุฟเฟ่ต์ได้สามมื้อติดกันขนาดนี้วะ เมื่อกี้ก่อนอะไรขึ้นนะ มาเราจะมาเล่าเรื่องเล่ากัน
เมื่อกี้ มีเด็กมาขายน้ำคนนี้เท่าไหร่นะ
ขวดละยี่สิบห้า
ใช่แล้วเพื่อนกูก็คือมีแบงค์ยี่สิบใช่ปะ
ก็ซื้อมาจ่ายไปสี่สิบบาท
อีน้องคือนิ่ง
แต่ว่าอันเนี้ยตอนแรกคิดในใจแล้วว่าจะไม่ให้ทอนแต่ว่าน้องนิ่ง
เอาเหรอเอาคือมึงตั้งใจจะไม่ให้ทอนอยู่แล้วเหรอแต่สิ่งที่เกิด
ใช่แต่ว่าน้องนิ่งกูก็ก็เลยลองชวนคุย น้องก็ยังนิ่งแล้วน้องก็บอกไม่มีตังค์ทอน
น้องตัดปัญหาด้วยกันว่าพี่มีสิบบาทไหม
น้องบอกว่าพี่มีพี่มีอีกสิบบาทไหมเนี่ยเอามาสิบบาทก็ได้สองขวด
กูงงมากอะไรคือการขายเอ่ย
น้อง hard sell มาก
เนี่ยบังคับขายเวอร์
เสร็จแล้วย่างเนยกินจนร้านปิดร้านปิดแบบปิดจริงๆ ไปแล้วกลับบ้านไว้เจอกันที่บ้าน
เอาจริงปะเนี่ยเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพครั้งแรกของเราเลยนะ มันก็แอบน่ากลัวนะสำหรับเราที่เป็นครั้งแรกอะแต่เหมือนฝึกที่เชียงใหม่มาแล้วก็เลยสู้มากไม่มีอะไรกลัวแล้วจ้าถนน
อันนี้ก็คือเช้าวันที่สามแล้วนะคะ หลังจากเมื่อวานที่กลับจากย่างเนยก็คือ นอนเลย จากตอนนี้มาสายใต้ใหม่ก็ประมาณสามสิบกิโล ไกลอยู่นะ ผมไม่เคยเห็นแบบสามสิบกิโลในกรุงเทพมาก่อนเลย
อะไร แต่งงมากเพื่อนซื้อแว่นมาเมื่อวานคือวันนี้ใส่กลับบ้านเลย
ใช่ก็
คุณนายกำลังจะกลับบ้านแล้ว
ใช่ คนนั้นต้องได้รับการพักผ่อน ตอนแรกก็คือนัดเพื่อนเที่ยววันที่ยี่สิบสาม ก็น่าจะเท ไม่ใช่เพราะเรื่องตังค์อย่างเดียว เรื่องที่บ้านด้วย กลับไปก็คือแม่อาจจะไม่ให้เข้าบ้านแล้ว
แต่งงอ่ะมากรุงเทพเหมือนกรุงเทพอยู่หน้าปากซอย
งงมาก คนอื่นเขาไม่ได้มาแบบนี้หรอ คนอื่นเขาไม่ได้แบบโทรปุ๊บแล้วก็มาเลยเหรอ
ไม่หรอกใครเขาไม่บ้าเหมือนมึงหรอก
กูงงมาก โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ รักนะ